'Cause you're beautiful tonight.
สวัสดีครับสำหรับรายการ ArenaZ61 นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะฮะเดี๋ยว นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราว่าจะมาทำฟาร์มกันหน่อยนะ เรายังเหลือฟาร์มที่เรายังไม่ได้ทำอยู่นะฮะ ซึ่งมันก็คือฟาร์มที่เราไม่เคยทำเช่นกัน นะครับโอเคซึ่งผมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วเนาะ มันเป็นฟาร์ม AFK นะตัวหนึ่งเลย หรือเรียกว่า ฟาร์มปลาอะไรนะ fish farm เลยเนี่ยนะฮะตรงนี้ผมทำเป็นทางมาอันนี้เนาะเปลี่ยนเป็นหินอย่างนี้น่าจะสวยกว่า ครับ ก็ผมเตรียมของเรียบร้อยแล้วเนาะก็ ฟาร์มโมเดลนี้ผมขอเอามาจาก พี่สตีฟคุงนะลุงเบสนะฮะ เบส นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมทำฟาร์มแคคตัสเพิ่มนะก็เป็นฟาร์มแคคตัสแบบเดิมๆเหมือนเดิมเลย แบบที่ผมทำในทุกที่ทุกเวลาที่ผมไปเล่นทุกเซิร์ฟทุกอะไร ได้เยอะนะฮะ ถือว่าโอเคไม่ต้องล้อมก็ได้นะพอล้อมถ้าไม่ล้อมมันบางทีมันจะเด้งออกอะไรเงี้ยเดี๋ยวอีกอันเนี้ย ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราไม่ต้องการอะไรมากอยู่แล้วก็เด้งออกก็เด้งไป ส่วน ตรงนี้ ก็ไม่ได้เก็บไปให้ NPC นะฮะ เนี่ย เยอะเยอะมากนะฮะ ผมคิดว่าจะ เก็บเอาไว้เรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะเต็มแล้วนะฮะ ไข่ก็เต็มแล้ว เหลืออันนี้ช้าหน่อยนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างช้านิดนึงเนาะเพราะว่าผมทำตัวเดียวด้วยแหละนะฮะ เป็นเรื่องงามยามดีมากฮะมาถึงปุ๊บมืดเลย โอเคฮะก็เดี๋ยวเราไปนอนสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาสร้างตรงแถวฟาร์มนั่นแหละนะฮะ โอเคก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะฮะก็รู้สึกว่าจะต้องขุดตรงนี้ 2 3 4นะคือตอนนี้ผมใช้ของเพชรมาแล้วนะ เนื่องจากว่าอันนี้ชุดยัง <laughs> ยกเว้นชุด เพราะว่าแบบว่ากลัวไม่ได้ใช้เนาะแบบหาไปเยอะแล้วเดี๋ยวแบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเซิร์ฟปิดแล้วไม่ได้ใช้เพชรเลย ก็เหมือนซีซั่นที่ผ่านมานะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราผมจะทำไปอันนี้ไม่ใช่คลิปสอนนะฮะ อันนี้เป็นคลิปทำเพราะผมไม่เคยทำฟาร์มแบบนี้เหมือนกันนะก็ยังไม่ค่อยรู้หลักการอะไรมากนะครับไว้ถ้าแบบทำแล้วจนชินแล้วรู้หลักการแล้วก็เดี๋ยวมาบอกละกันนะครับผม เอาไอ้แกะไอ้พึ่งไม่ ดีมาก วาง hopper แล้วอีหยังต่อ อ้าวเฮ้ยพี่นนท์มาพอดี ฮัลโหล YouTube ไม่ต้องก็ได้นะ อะไรเดะมีเด็กใหม่เข้ามา ใครวะ ผมว่าผมลืมนะฮะลืม ของนิดหน่อย นะครับ ชิโย มาเป็นพลอยเลย ฮัลโหล YouTube นี่ฮะคนใหม่ เขาบอกว่าอะไรนะ ซับเยอะแล้ว เรามีเด็กใหม่อาจจะไม่ใช่เด็กอาจจะเป็นพี่ผมอีกแล้วเพราะผมรู้สึกว่าจะเป็นน้องสุด ในเซิร์ฟนี้นะฮะอารีนาทอง <laughs> ได้ โอเค สักครู่นะฮะเอาละฮะอ่ะแล้วเขาเป็นอะไร เลฟและจอยเหมือนพี่นายวูฟ นายเดวูฟ พี่นนท์
นะว่า
เปล่านึกว่า <laughs> ไม่ได้ยิน Talking with Lee
กำกำ โอ้โหเอชีพในตำนาน
จะแล้วเขาไม่เข้าทองเหรอพี่
เออเขาอยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อเชิญเขาห้องล่างสิพี่
โอ้ย ก็แล้วแต่ แต่ปะคือแบบมันตีมาแล้วใช่ปะ คือถ้าเราไปช่วยเนี่ยโว้สัก5
นะฮะ
นาทีแล้วกลับมา มันจะยังไงอ่ะมัน
ฮัลโหล
เออ
จะไม่ตีเราแล้วไง เนี่ยถึงชอบ
อ๋อ
F9
สุดยอด
ฮัลโหล
ฮัลโหลสองโหล
It's me
is me
โล2 โล3 โล4 โล5 โล
พี่นนท์อยู่ไหนเรียม
ถ้ามี Enderman Farm ก็ AFK Enderman Farm ใช่ไหม
ใช่แต่เราพี่เจอแล้วเหรอไอ้ เบดอน
ตองโฮพี่กะจะหาอยู่ไง โอ้ย
ไม่ใช่บาดอนสิ
อุปกรณ์พี่เกือบจะครบแล้ว
เหรอไม่ต้องรีบนะพี่ไม่ต้องรีบ
ฮะ ไม่ได้รีบอยากได้เวลอะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ๋อ FK ธรรมดาก็ได้พี่จริง
<laughs>
ผมได้ละวิธี AFK
แบบไหนเหรอแบบตีละ F3 อะไรอะไรนะ
เนี่ย pause on load focus เนี่ยผมต้องมันต้อง disable ก่อนพี่แล้วก็แบบ F11 แล้วก็กดอะไรอะ alternate tab อะพี่มันจะเปลี่ยนหน้าใช่ไหม
อ่าฮะ
นั่นแหละมันก็จะตีค้างให้ นี่แหละแจม
คือแบบตีค้างลั่นตีเน็ตแท็บ
ใช่มันก็จะค้างเลย เราสามารถไปดู YouTube ได้
อ๋อ
แหลม
แล้วสักแป๊บก็เน็ตหลุด
<laughs> วันนี้ไฟดับ
รู้สึกความชิบหายมาเยือน
กำลัง AFK นะฮะ เนี่ย
กลับมานี่แบบ ฟาร์มฟาร์ม
AFK ตั้งนาน
อะไรประมาณนั้นมา AFK บ้านพี่ก็ได้ถ้าว่างก็ แบบนี่อะอะไรนะ ทำนี่ก็ดี บ้านพี่มีเจออีก spawn นึงแล้ว skeleton อ่ะ
อีก
สอง spawn ติดกัน
รู้สึกเจอเยอะ
<laughs> สอง spawn ติดกันโคตร epic เลย
แหลมเลย
เดี๋ยว กูเดินไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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 
เพลินเพลิน
อยู่แต่เนี่ยตอนเนี้ย
เออฟุกเห็น cobblestone ต่อไปนั่นนี่คือต่อไปไหน
ได้เหรอ ต่อข้ามฟากเฉยๆครับไม่รู้จะไปทางไหนตอนกลับบ้านพี่จากบ้านพี่นนท์นะ
อ่ะจริงดิหลงเหรอ
ใช่ ไม่หลงหรอกผมหาทางไม่เจอมากกว่าเออมันก็คือหลงนั่นแหละ
<laughs> ก็ว่าเอ๊ะ cobblestone ใคร
ต่อข้ามลาวาอะไรแบบ Temple Run ที่พี่บอก โชคดีโชคดีไม่มีปลากระโฮ
<laughs> โอ้โหทำไมโชคดีอย่างวะ
แบบ ยอดเอ้ยมีตอนจะต่อข้าวอะพี่ตอนอยู่บนฝั่งอะตกลาวาได้ทีหนึ่งดีนะชุดมี fire protection เกือบเกือบไม่รอด
เดี๋ยวครั้งที่แล้วเอาของไปเผาบ้านฟุกอยู่ไม่จะเดินกลับบ้านหรือจะเดินไปบ้านฟุกดีเนี่ย
แต่ เชิญ
คือลองคิดดูดิคือว่าอยู่กลางทางอ่ะ คือเราจะเลี้ยวซ้ายหรือกูจะเลี้ยวขวาดี
หรือแต่ผมไปเที่ยวทุกบ้านมาแล้วผมไปเที่ยวทะเลทรายมาแล้วด้วยขโมยทรายกลับมาแล้วด้วย
<laughs> เออเดี๋ยวไปบ้านฟุกดีกว่า <laughs> ในหีบใช่ป่ะขโมยในจากในหีบใช่ป่ะ
เปล่าไปขุดมา
อ๋ออ๋ออ๋อ ฟุกก็จะบ่นว่าเอ้ยทะเลทรายแม่งไกล
ใช่
<laughs> โอ้ยพิกัดเบาๆอยู่4,000
ไกลไกล
เบาหยองเลย
อือหือ
ปากกาโฮมาแล้วไปแล้ว
<laughs>
ตายแน่นอน
แหลกแหลกเนเธอร์ เข้าประตูแล้วมันไม่วาร์ป โอ้ยเน็ตเต็มเลย
เฮ้ยบ้านนี้สโตนหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ออกมาแล้ว มา
นะ
บ้านพี่ก็หาไม่ยากหรอก แม่งหรูหราอลังการแบบโคตรโหดละ
พี่แต่ผมยังค้างตรงลิฟต์พี่อยู่เลยนะ
ไม่ว่า <laughs> อ้าวทำไมเหรอ
ลิฟต์ขึ้นไม่รู้ว่ามันติดอะ
เออพี่แก้แล้วเมื่อเช้ามันบั๊กพี่เมื่อวานพี่ไปทุบวงจรมัน
อะไร ไม่รู้ว่าผมติดผมแบบดีมีรองเท้าไอ้นั่น
เป็นทวลิง
เดินตามหลายสาย redstone ลงมาไม่งั้นลงไม่ได้
เออเมื่อเช้าพี่ก็ว่าเอ๊ะละเอ๊ะถ้า redstone ทำไมมันเหมือนขาดขาดวะ ไปทุบใส่เชฟประดัด
ครับ
สเกลสมแม่งรุมหมดเลย
ดีแล้วดีแล้วเข้ามาโดนต้อนรับว้าวตายงั้นกว่าละ
กรรม
<laughs> ต้อนรับอย่างดีจาก skeleton อ่ะ ดีดีดี
เอาขวานไปบุกแหละ ขวานเลย
จะชาร์จนานกว่า
เปิดยังไงดูเวลาชาร์จอะ
มันก็ให้มันขึ้นสุดๆ ESC option แล้วก็ video setting แล้วก็ attack ไอ้อะไรทุยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ
กระตุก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 
ฟุกฟุกฟุก
นอนเจอ Enderman ตัวหนึ่ง
ครับว่าไง
นะฟุกไอ้ทางที่ต่อไว้นั่นคือต่อทิ้งไว้เฉยๆใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวนึงขอต่อทางไปตรงกลางก่อนเมืองกลาง อู้ ของรู้นะยิ่งกว่าเซลแมนลดราคาเนี่ย
เออออกเข้าใหม่แล้วรู้สึกดีขึ้น
นี่ปะแถวนี้ปะ
ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะสำหรับฟาร์มปลานะฮะอาจ
ใช่
เอง
จะ ดูแบบยิกยิกยักยักนิดนึงตอนทำเนาะ
เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแถวหนึ่งช้างไงแถวเนี้ย
อือฮึ เราจะไปลองกันหน่อยนะ
เนี่ยใช่มันเกิดช้างเนี่ยแถวแถวเนี้ย ฟุกจะฟูของเมื่อไหร่จะได้มาทำตรงกลาง
ไม่รู้เหมือนกันนะทำเรื่อยๆ
ทำเมืองจัดการ
ก็ดีนะ
ทำเป็นบ้านกระต๊อบหลังเล็กๆเอาไว้พอแบบอยู่ได้อะไรประมาณนั้น
ว่าอาจจะช่วยทำ
สร้างเมืองเองเลย
รับรองต้องไปสร้างเมืองเองไกลๆอยู่ในเมืองรู้สึกไม่ปลอดภัย
อยู่ใกล้เมืองที่ไม่ปลอดภัย เพราะพี่ยึดครองไปประมาณพันเกือบพันคูณพันอ่ะ
เออบางโปรเจกต์ไหมพี่เอ้ามาโผล่ไหนกว่าโผล่ข้างบน รู้สึกทางจะยังไม่เสร็จ
ก็ทำเสร็จสบายละ
ลองตีกันดิพี่ ลองตีกันดิ
นะ
ลองตีกันดิ
พี่ตกลาวาพี่ก็รอดอยู่อะ แต่หยกตกอะทีนี่แบบ
ใช้ไง <laughs> วงจรปลาใช้ไงอย่างนี้ป่ะ
เอาเปล่า เฮ้ยเร็วๆวิ่งมาเร็ว
กดค้างมันจะได้ไหมนะ
อุ๊ยอุ๊ย ไอ้บ้า
ก็จะ มีหย่อนมีหย่อน ผมทำอะไรผิดปะเนี่ย ใช่อย่างไร
ดู skin ผมดิ
ตื้อ
ไปหาของเขามาดิ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย ได้แล้วของที่ตรงนี้
โอ้ยเดี๋ยวไอ้พิกแมนพวกนี้ก็หายโกรธแล้วมันมีฤทธิ์แค่แป๊บเดียว
อ๋อ ใช้ได้นะฮะโอเค
1.9มันหายโกรธนี่
หายดิ
นะฮะ
โอ้ยพี่ไม่
โอเคสรุปว่าใช้ได้นะครับเย่ได้ stick ตกที่ก็ไม่ได้ปลานะรู้สึกว่ามันต้องให้แสงสว่างตรงนี้นะฮะมันลงตรงกลางตรงน้ำนะมันจะได้มีปลานะผมไปดู ฝรั่งมาเนาะแบบเป็นอะไรคลิปเกี่ยวกับสอนเกี่ยวกับพวกความรู้ Minecraft นี่แหละ นะฮะ ถ้าเกิดมันไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์มันจะได้ของพวกอะไรเล็กๆเล็กๆอย่าง stick อย่างนี้นะฮะ stick เก็บแล้วนะ ก็ใช้ได้เนาะอันนี้ที่ใช้ก็ คือจะตกไง ตกไงนี่ ใช่ปะ แล้วก็ปึ๊บแล้วก็เอาใหม่ เนาะก็เดี๋ยวมาศึกษาที่การใช้อีกทีนะฮะโอเคครับผมต่อไปเราจะเดี๋ยวผมจะไปสอนการ AFK นะครับแบบค้างๆเงี้ยสมมติ เราตีค้างอย่างเงี้ยไม่เอาหินเดียว ตีค้างเงี้ยนะฮะตีแบบตีไปเรื่อยๆนะฮะโดยที่แบบเราจะ AFK แบบ ปล่อยเมาส์ปล่อยอะไรนะแบบไม่ต้องจับเมาส์นะแต่มันให้มันตีอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่าง AFK ฟาร์มข้างล่างผมก็ทำเป็นหินเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดู ไม่ต้องละตรงนี้แหละข้างล่างก็ได้ข้างล่าง นะครับผม อ่าฮะแล้วนี่คือฟาร์มของผมที่ตรงนี้เพิ่มที่ AFK เข้ามาคืออันนี้นะฮะเป็นฟาร์ม cobblestone นะฮะแบบ AFK นะก็ตีเงี้ยเป็นฟาร์มที่ฮิตมากนะฮะ ฮิตแบบ เวลาทำอะไรวงจรใหม่ๆอย่างเงี้ยเพิ่งเริ่มวงจรใหม่ๆวงจรนี้ฮิตมากเมื่อก่อนนะ วงจรปั๊มหินเนี่ยก็เอามาใช้ในอนาคตได้ <laughs> นะฮะซึ่งก็ต้องเปิดอันนี้นะแต่ผมอันนี้คือ เปิดเพื่อจะยิง pickaxe นะฮะอย่างนี้ปิดแบบ pickaxe หินเนาะเพราะว่าจะได้เปิดประหยัดงบนะ โอเคซึ่งเนี่ยจะให้ตีค้างๆเนี่ย อันนี้คือผมกดขาเมาส์ค้างเนาะโอเคมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ โอเคนะฮะขั้นแรกให้คุณ F3 ก่อน F3 กด F3P นะฮะ 3P ปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้นะ debug ว่า push on pause pause หรือ pause ที่แปลว่าประมาณหยุดป่ะon lost focus นะคือประมาณว่าแบบถ้าเราไปหน้าเดสก์ท็อปอื่น หรือไปหน้าจอแบบเขาเรียกว่าอะไรการทำงานอย่างอื่นอย่างเงี้ย จะให้มันไอ้นั่นไหมเรียกว่าอะไรนะ แบบถ้าเกิดปกติเราไปหน้าอื่นเงี้ยไป Google อะไรเงี้ยมันจะเป็น อย่างนี้ นะฮะ อย่างนี้เลย แบบสมมติเล่นอยู่ใช่ไหม แล้วก็ กด alternate tab ปุ๊บ เปลี่ยนไปหน้าอื่นนะฮะ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นเกมเมนูขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเรามีวิธีแก้นะฮะ โดยการ F3P ปุ๊บ ให้เป็น disable นะสำหรับตัว push on เนี่ย pause on lost focus นะอ่านผิดขออภัยนะผมเนี่ย ให้เป็น disable นะฮะ ต่อไปปุ๊บ ให้คุณกด F11 กดให้เป็นหน้าจอนะฮะ แล้วให้กดตีเอาไว้นะฮะ ตีไว้เสร็จปุ๊บกด F11 อีกที มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ต่อไปปุ๊บ ให้ กดอันนี้ได้เลย Shift Tab Shift Tab เอ้ยไม่ใช่ Shift Tab Alternate Tab กดค้างไว้นะฮะปุ๊บ อย่างนี้นะฮะ แล้วกดไปอันไหนก็ได้ไป เปิดผมเปิดเพลงไว้ <laughs> ไปนี่แล้วกัน นะ เห็นไหมอันนี้ผมมา Talk แล้วนะฮะ หน้าจอ Talk แต่ว่าอันนี้ก็ยังทำงานอยู่นะฮะ เห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้คลิกนะฮะ อันนี้ผมปล่อยเมาส์นะแต่อันนี้กดไหนนะ กด shift เขาเรียกว่าอะไรCMD tab นะฮะ Windows tab นั่นเองมัน Alternate tab มาหน้า YouTube ก็ได้มา เปิดเพลง ประมาณนั้นนะ เปลี่ยนมาหน้านี้ก็ได้นะ ตอนนี้เราก็สามารถทำอะไรก็ได้นะฮะ อย่างเช่นจะฟังเพลงต่อก็เพลนะ แต่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ เนี่ย อะไรก็ได้นะฮะ อันนี้นี่โฟลเดอร์อยู่เนาะ มันก็จะตีไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเราก็สามารถกลับมาได้เดิม วิธี cancel นะฮะด้วยการ cancel อันนี้นะก็คือการคลิกครั้งหนึ่งก็จะหยุดแล้ว เยี่ยม นะถือว่าแจ่มไปเลยนะสำหรับวันนี้ โอเค แล้วก็จะได้หินมานะฮะ ก็ไปใช้กับ Fish Farm ได้เนาะ สมมุติจะให้คลิกขวาก็ให้คลิกขวาตลอดเวลานะครับ แล้วก็กดตามที่บอกเมื่อกี้ อันนี้คือสาธิต นะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะพอผมได้พอแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบกินไลค์ subscribe นะครับผม เดี๋ยวขอบคุณที่เข้ามารับชมมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย